จะกินอะไร
ไข่เจียว
ไข่เจียวแม่ทำให้
แล้วพวกทำให้
ใครทำ
ช่วยทำให้
โซทำเอง
พี่ดูไม่กลัวพี่ดู ก็แข็งแรงอยู่ครับ
ไม่กลัวร้อนใช่ไหม
โอเค
กระทะร้อนๆไม่กลัวใช่ไหมลูก
พี่โซก็แข็งแรงอยู่
โอเค ได้ งั้นไปกันเลย ทำไข่เจียวเอง ไหนไข่อยู่ไหน
นี่ไงตัวแล้ว
โอเค อ่ะ ไป
ว้าว
โอ้โออะไร
แม่
อะไร
ตรงนี้มือเลอะ
ก็เลอะสิโซทำแบบนั้นก็เลอะสิลูกใส่เครื่องปรุงนิดนึง
พอแล้วเดี๋ยวมันเค็ม
โอ้โอ้ อ่ะโอเคโอเคโอเคเอาพอแล้วเดี๋ยวมันเค็มอย่าใส่เยอะ อ่ะตีไข่ ตีเยอะๆลูก
พอแล้ว
พอแล้วใช่ไหมตีแค่นี้ใช่ไหมลูก
ทีนี้พอ
ได้ โอเค แม่ไปตั้งกระทะก่อนนะ น้ำมันร้อนๆก่อนนะ แม่ตั้งกระทะแล้วนะ
โอเค
พี่โซจะเป็นคนเจียวไข่เองใช่ไหม
โอเค ว่า
ระวังร้อนนะลูก พี่โซต้องคิดเสมอว่าเดี๋ยวร้อนร้อนนะ ร้อนหรือยัง
รู้แล้ว
ใส่ไข่ลงไปได้
เดี๋ยวถ่ายลงไปได้
โซก็มาเทไข่ เทเบาๆลูก เทเบาๆ เบาๆ เทเบาๆลูก ใช่ เทเบาๆนะครับ
Wow.
โอเค อ่ะ เอาถ้วยวางไว้ครับลูก โอเค สวยมาก ครับตะหลิวครับ
ให้
ครับ ระวังร้อนนะ
ฟองเลย
อ่ะ กลับด้าน ร้อนๆนะลูก ระวังร้อนนะ อ่ะ เร็วๆ เดี๋ยวมันไหม้
มันไม่
ใช่ กลับด้านเลยลูก
ใช่ค่ะ
เออ อ่ะ โอเค
เอา
กลับด้านอีก
อะไรเนี่ย
ฟึบเลย หนึ่ง สอง สาม โอเค
เอาอะไรนี่คือ
อ้าว อีกนิดนึง อีกนิดนึง อ่ะ กลับฟึบ หนึ่ง สอง สาม ฟึบ ไม่เป็นไร นี่มันสุกติดกันแล้ว วางเบาๆ
เอาอะไรเนี่ย
โอ้ย แม่ว่าน้ำมัน
ไม่ พอแล้ว
พอแล้ว มันสุกแล้ว โอเค มา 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 โอ้โห น่ากินจัง โอเค เอาวาง อ่ะ ถือไปรอแม่ แม่เอาข้าวให้นะ โอเค ครับ